Fino หนึ่งสองห้า i นะครับ รถคันนี้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเช็คหน่อยว่ามันเป็นอะไรครับ มันสตาร์ท มันเป็นที่ระบบสตาร์ทไม่ติดหรือว่าเป็นเครื่องยนต์หรือว่าระบบน้ำมันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปรื้อกันเลย เบื้องต้นนะนะครับ เช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เจอแจ็คพอตเลยนะเห็นไหมน้ำมันเครื่องสีเหมือนนมเลย เบื้องต้นเลยแถวบ้านผมน้ำท่วมนะครับ แน่นอนเลยนะครับ อาการนี้ อาจจะขี่ อาจจะขี่ไปแล้วก็น้ำอาจจะเข้า ชุดกรอง กรองอากาศพวกนี้แล้วก็เข้ารูระบาย ลงไปในเครื่องนะครับ เห็นไหมรถอาจจะดับ คาที่เลยเห็นไหม สีน้ำมันเครื่องเลยเพื่อนดูนะ ดูนั่นเนี่ย สีเป็นน้ำเลยต้องถ่ายทิ้งกันเนี่ย ถ่ายทิ้งนะครับเนี่ยเห็นไหม เครื่องยนต์อาจจะต้องเช็คหม้อกรองหม้อกรองเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คกรองอากาศ เช็คเรือนลิ้นเร่งนะครับเพราะว่าดูสีน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นสีน้ำตาลไปเลยสีสีโคลนไปเลยนะครับ เพราะว่ามีน้ำไปผสมนะครับ เดี๋ยวก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คดูอีกทีนะเพราะว่ารถคันนี้มีปัญหาหลายที่นะครับสตาร์ทไม่ติดด้วย สตาร์ทไดสตาร์ทไม่ทำงานครับรถรุ่นนี้มีไดนะครับ เนี่ยก็พาชมกันไปเลย ลุยน้ำมาแน่นอนนะปลดกุญแจแล้ว อ่ะบีบแตรดังนะครับ พอบีบเบรกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมบีบเบรกไว้นะแล้วก็หาอะไรมัดเบรกไว้ก่อน แล้วก็ อ่ะก็หาอะไรมัดเบรกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็สตาร์ทดู เงียบเลยไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีวิธีนะครับ น้ำอาจจะเข้านะครับช่วงนี้ฝนตกนะผมสงสัยว่าสวิตช์เสียนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยค่อยไล่ไปด้วยกันเนี่ยคนนี้ สาหัสเหมือนกันน่าจะเกิดจากน้ำนะครับ ให้เพื่อนๆดึงสาย สวิตช์ออกมาตรงนี้นะ แล้วก็หาสายไฟแบบนี้นะครับ แย่เข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับแล้วเราเราจะมากดสตาร์ทกันว่าไดสตาร์ทจะทำงานหรือเปล่า อ่ะโอเคนะครับเอาสายไฟแย่เข้าไป แจ็คสองอันนี้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทดูกันนะครับตอนนี้รถปลดกุญแจแล้วไฟแน่ออกนะครับรถรุ่นนี้นะครับ กดไดสตาร์ทนะ อ่ากดสตาร์ทได้นะครับ โอเคนะครับระบบสตาร์ทไม่มีปัญหานะครับสันนิษฐานไว้เลยว่าสวิตช์เสียนะครับต้องเปลี่ยนสวิตช์นะครับ อ่ะสวิตช์เนี่ย ตัวนี้นะเดี๋ยวผมดึงตัวนี้ออกก่อนดึงสายไฟออกก่อน สวิตช์ตัวไหนเอ่ยแหมตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้ อ่ะสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์เสียเพราะเนี่ยเห็นไหมเวลาเราบีบเบรกมันจะกดเข้ากดออกนะมันเสียไปแล้วแหละ เห็นไหมต้องเปลี่ยนสวิตช์ใหม่นะครับ สวิตช์เสียไปแล้ว ทำยังไงมันเพราะว่าเราต่อตรงเนี้ย เราต่อตรงสองแจ็คเนี้ยไดสตาร์ททำงานนะครับแต่ตัวนี้มันไม่ทำงาน <coughs> เนี่ยอย่าลืมนะเนี่ยเช็คด้วยเวลารถเจอแจ็คที่เป็นเข้าสวิตช์ เบรกมือเบรกอะรถออโต้ถ้าเจอแบบนี้ถ้าสตาร์ทไม่ติดคือเงียบกริบเลยให้ชักออกมาแล้วก็ เอาสายไฟแย่ดูนะครับ บางรุ่นนะบางรุ่นให้ชักดูก่อนแล้วก็กดสตาร์ทนะครับบางรุ่นก็ เอาสายไฟต่อก่อนก่อนจะชักออกมาก็เพื่อนกดสตาร์ทดูก่อนนะแล้วแต่สวิตช์วงจรเขาออกแบบมานะครับให้เพื่อนชักก่อนแล้วก็กดสตาร์ทถ้าสตาร์ทไม่ติดก็หาสายไฟแย่แบบผมได้เลยนะครับ ก็รถคันนี้สรุปแล้วน่าจะลุยน้ำมาหรือว่าใครเจอน้ำท่วมมานะครับเดี๋ยวก็แก้ปัญหาไปพร้อมๆกันนะครับว่าอ่ะผมจะแก้จบไหมเพราะว่าสีน้ำมันเครื่องนะครับเป็นสี น้ำตาลสีโคลนไปเลยนะครับอ่ะผมก็จะไม่ทำการผ่าเครื่องนะผมก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็คนู่นเช็คนี่เช็คกรองอากาศก่อน เช็คกรองอากาศถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คความสะอาดทางเข้าอากาศนะครับถ้ามันจบก็คือจบไปเลยนะครับ ถ้ามันไม่จบค่อยไปต่อที่อื่นนะครับอ่าอันนี้สำหรับ รถขี่ลุยน้ำครับหรือว่าน่าจะประมาณผมว่าน่าจะทรงแล้วน่าจะขี่ลุยครึ่งคันดับคาเลยอารมณ์เหมือนรถน้ำท่วมนะครับ อ่ะมือต้นเลยถ้าใครหรือว่าช่วงเนี้ย รถน้ำท่วมเยอะเหมือนกันครับก็ถ้าอยากจะเช็คเองก็เบื้องต้นนะครับ เช็คหม้อกรองอากาศก่อนเช็คหม้อกรองอากาศแล้วก็เช็คน้ำมันเครื่องครับ อ่าถ้าน้ำมันเครื่องเป็นสีนม กาแฟ ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ไปขี่มาสักรอบหนึ่งแล้วก็ถ่ายอีกรอบนะครับประมาณสองรอบนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ผมขอเช็คกรองอากาศก่อนกรองอากาศผมว่าน่าจะเปียกหมดแล้วเนี่ยถ้าเปียกหมดก็คือยังไงก็รถสตาร์ทไม่ติดครับเพราะว่าไม่มีอากาศเข้าไปผสมกับน้ำมันครับเพราะว่ากรองอากาศมันเป็นอ่ะพวกกระดาษอะไรพวกนี้ถ้ามันเปียก มันก็จะดูดอากาศไม่ได้ครับมันตันไปเลยนะครับอารมณ์เหมือนแมสที่เราเปียกน้ำหายใจไม่ออกหรอก อ่ะเดี๋ยวผมขอแกะกรองชุดนี้ออกก่อนนะ จะมีน็อตข้างล่างอีกสองตัวนะครับ ใช้ไขควงขันออกมานะครับ เช็คกรองอากาศก่อนนะครับถ้าว่าจบก็คือจบแน่นอน ถ้าไม่จบก็คือ ค่อยไปต่อที่อื่นนะแต่ว่าผมว่าเครื่องยนต์ไม่น่าเสียหายนะแค่น้ำเข้าเครื่องแต่ถ้าปล่อยแช่ไว้เป็นปีสองปีเป็นหลายเดือนเงี้ย ผมว่าสนิมกินเหมือนกันแหละ ก็อันนี้เบื้องต้นนะเห็นไหมน้ำออกเต็มเลยที่ชุดกรองอากาศตรงนี้ เห็นไหมโอ้โหน้ำเต็มเลย เพื่อนมาดูเงี้ยน้ำเต็มเลยผมขันน็อตยังไม่หมดเลยนะเนี่ย น้ำเต็มหม้อกรองอากาศเลย น้ำเข้าเครื่องยนต์ยังไงก็สตาร์ทไม่ติดครับแบตเตอรี่ก็อ่อนด้วยคันนี้ อ่ะใครเจอรถน้ำท่วมมาเบื้องต้นนะไม่ว่าจะเป็นพวก ตระกูลเวฟตระกูลอะไรนะครับ ก็ให้ ถอดเช็คกรองอากาศก่อนนะครับ ตอนนี้ยังถอด กรองอากาศไม่ได้ครับติด ฝาพลาสติกนี้หรือเปล่าไม่รู้ฉบับสำหรับรุ่นหนึ่งสองห้า ไอ ตัวนี้ยามาฮ่าฟีโน่หนึ่งสองห้า ขอแกะฝาครอบตัวนี้ก่อนไม่รู้ว่า มีน็อตหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ นี่ดูไปพร้อมๆกันเลย ก็ใครดูคลิปแล้วก็พยายามดูให้จบหน่อยนะ จะไม่ได้พลาดสาระสำคัญนะครับบางทีก็ เอฟ ซี ถามมาทำคลิปพูดเยอะจังเลยอย่างเงี้ย ผมก็ อยากจะให้คลิปยาวๆหน่อยเพราะว่าคลิปสั้นมันไม่ค่อยได้อะไรครับ ก็ช่วยดูให้จบอะอย่างน้อยก็ ช่วยสนับสนุนผมอะให้มีค่าขนมหน่อย โอ้โหตัวตัวยาวหน่อยนะครับ สี่ตัวนะ อันนี้ตัวยาวนะอย่าลืม ตัวนี้ตัวยาวกว่าเพื่อนเลยสามตัวที่เหลือหนึ่งสองสาม เท่ากันครับเบอร์สิบหัวมันน็อตเบอร์สิบ ถอดออกไปก่อนเก็บไปก่อนจำไว้ด้วยเวลาใครอยากจะทำรถได้ก็ต้องตั้งกล้องไว้เองก็ได้ถ้าใครอยากจะทำ อ๋อมันติดชุดฝาครอบนี่มันต้องออกด้วยกัน เห็นไหม หน้าตาของมันนะครับเนี่ยเห็นไหมเฟืองสตาร์ทก็น่าจะรูดไปแล้วแหละ ถอดมากองนะครับได้ไหมเอ่ย เห็นไหมแจ็คพอตทันที ถอดมาแล้วน้ำเต็มเลยนะครับยังไงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ อ่ะเบื้องต้นเลยต้องทำความสะอาดอ่าชุดหม้อกรองนะตากให้แห้งเป่าให้แห้ง ตากให้แห้งเป่าให้แห้งไปเลย ก่อนครับหนึ่งน็อตมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับเก็บไว้ให้ดีนะน็อตสีดำที่ยึดฝาหม้อกรองด้วยเนี่ย เนี่ย น็อตขนาดเท่ากันนะครับเนี่ยฝาหม้อกรองชุดนี้ขนาดเท่ากันเลยเก็บไว้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะถอดหม้อกรองออกมาครับน้ำเปียกขนาดนี้ครับลุยน้ำมาครับถ้าเป็นรถแช่น้ำก็จะประมาณน้ำรถน้ำท่วมที่ว่าท่วมประมาณถึงเบาะเลยครึ่งคันเลยอย่างเงี้ย กองเปียกแบบนี้คือใช้ไม่ได้นะครับต้องไปเปลี่ยนกองใหม่แต่ต้องให้มันแห้งๆก่อนนะผมขอหาวิธีแง่ก่อนมันแน่นเหลือเกิน เห็นไหม น้ำเข้าเป็นโคลนหมดเลยเห็นไหมอย่างเงี้ย รถตกน้ำมานะครับเนี่ย ตกน้ำมาไงก็ได้ยังไงก็สตาร์ทไม่ติดหรอกนะครับ เห็นไหมเราต้องทำความสะอาดชุดนี้ให้หมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเรือนลิ้นเร่งแกสกปรกหรือเปล่าผมว่าน่าจะไม่เหลือแล้วแหละเรือนลิ้นเร่งน่าจะสกปรกแล้วแหละดูทรงแล้วผมว่าต้องถอด ต้องล้างลิ้นเร่งอ่ะก็ไม่ต้องถอดก็ได้ ผมว่าต้องล้างลิ้นเร่งว่าว่าโคลนพวกนี้เห็นไหม ดำขนาดนี้คือไม่เหลือครับผมว่าต้อง เปิดลิ้นเร่งเข้ามาล้างหน่อยเปิดชุดหม้อกรองเนี่ยผมต้องถอดชุดสีออกแล้วเนี่ยดูทรงเลยนะถอดชุดสี ถอดล้อถอดท่ออะไรเอาหม้อกรองนี้ไปล้างล้างแฟบล้างอะไรเป่าให้สะอาดให้แห้ง เรือนลิ้นเร่งก็ไม่ต้องถอดออกจากข้างในเห็นไหม ข้างในเดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะลิ้นเร่งตัวนี้ ตัวลิ้นเร่งข้างในตัวนี้ก็ เอาชุดหม้อกรองออกเสร็จแล้วก็เห็นจะปักลิ้นเร่งแล้วก็บิดคันเร่งไว้แล้วก็อาจจะใช้ผ้าชุบน้ำมันเช็ดนะครับให้เป่าให้สะอาด ยังไม่ต้องถอดออกมาจากชุดท่อไอดีก็ได้เห็นไหม ชุดนี้มีคันเร่งสองสายด้วย เดี๋ยวอ่ะว่ากันอีกทีนะครับ ก็ต้องเริ่มรื้อแล้วแหละเพราะว่าดูทรงแล้วว่าถ้าน้ำท่วมมันถึงเงี้ยเห็นไหม ไม่เหลือนะครับ ขันให้พอหลวมๆนะครับเนี่ยเห็นไหมใช้คู่เหลี่ยมขันนะครับปกติก็ เอียงมาด้วยนะเวลาขันอ่ะ เอียงลงมานิดนึงขันหลวมก่อนแล้วก็เอียงลงมาขันเพราะว่าองศาขันมันติดใต้เบาะนะครับถ้าใครยังไม่ถอดเบาะนะให้เอียงมาประมาณนี้มันจะขันง่ายนะครับ หรือว่าใครมีหกเหลี่ยมตัวน้อยก็ลูกบล็อกน้อยอ่ะสวมก็ได้เลย แล้วก็ทำการถอดหม้อกรองนะครับ คลายที่ท่อไอดีแล้วแล้วก็ เบอร์สิบตัวนี้หนึ่งจุด สองจุดนะครับ อ่ะขอสองจุดนี้ก่อนนะครับ หนึ่งจุดสองจุดครับเดี๋ยวฝั่งนู้นอาจจะมีนะครับเดี๋ยวขอขันตรงนี้ก่อน ไปดูฝั่งนู้นนะครับมีไหม อ่าอีกหนึ่งตัวนะครับ สำหรับใครมีฟีโน่หนึ่งสองห้านะครับถ้าจะ service อะไรพวกนี้เปลี่ยนไส้กรองอยากจะถอดหม้อกรองมาล้างก็ตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมก็ถอดชุดสีฝั่งซ้ายฝั่งเดียวครับฝั่งเนี้ย ผมไม่ได้ถอดนะ ฝั่งเนี้ยผมยังไม่ได้ถอดผมถอดแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียว ก็ถอดชุดหม้อกรองออกก่อนนะครับ หม้อกรองอากาศนะครับ แล้วก็ไปอยู่ฝั่งนู้นกันต่อนะครับ นอนแสมตัวหม้อกรอง หม้อกรองอากาศหมดแล้วก็ขยับดูนะครับ ขยับได้แล้วก็ ขยับได้แล้วเดี๋ยวก็ผม <coughs> ต้องมาปลดสายตรงนี้ออกก่อน นะเห็นไหม สายยางหลังกรองเนี่ยเห็นไหม ออกด้วยนะ แล้วก็หนึ่งจุดคือสาย ยางตรงนู้นท่อตรงนู้นเห็นไหมที่เข้าหม้อกรองอ่ะออกด้วย เนี่ยไม่เห็นหรือเปล่า แต่ที่แน่ยางตัวนี้ต้องเอาออกนะครับท่อตัวนี้ ดึงออกก่อน แล้วท่ออีกตัวหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมข้างในนู่นอ่ะ เห็นไหมท่อเส้นเนี้ย ดึงออกก่อนนะครับก่อนที่เราจะดึงหม้อกรองออกแล้วก็ดูสายไฟด้วยเห็นไหม ติดสายไฟอะไรต่างๆก็เช็คดูด้วยเวลาจะดึงออกอะดูให้รอบๆก่อนก่อนที่จะดึงอะแล้วก็ถอดสายตรงนั้นแล้วก็ดึงหม้อกรองออกมานะครับ ก็พยายามปลดท่อ ตัวนี้ออกเสร็จแล้วต้องหน้าหลังนะครับท่อที่อยู่ข้างหม้อกรองอะ มันจะติดโช้คนะครับ หาอะไรงัดๆหน่อยให้หูตัวนี้มันขึ้นมาพ้นโช้คแล้วก็ขยับขยับดึงออกมาได้นะครับ ประมาณนี้เห็นไหม ทีนี้ก็อิสระแล้ว ดูสายฟงสายไฟอะไรด้วย อ่ะเห็นไหม แต่โคนครับข้างในเดินเลี่ยงๆก็ดำมากเห็นไหม หลังถอดมาแล้วก็นี่เห็นไหมมันจะติด สายไฟสองเส้นนี่แล้วก็ท่อตัวนี้นะครับ ใช้ไขควงปากแบนนะดันออกไปมันก็ออกแล้วนะครับ แล้วก็มาดู ตรงนี้หน่อย สกปรกเหมือนกันนะครับสายเข้าด้วย อาจจะต้อง บิดคันเร่งค้าง บิดคันเร่งค้างแล้วก็ เอาน้ำมันนะฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดเข้าไปให้เยอะน้ำมันเบนซินเนี่ยแล้วก็ถอดท่อออกนะครับ แล้วก็อาจจะหมุนเครื่องยนต์ให้ ท่อไอเสียเปิดปิดเปิดปิดถอดท่อถอดหัวเทียนออกด้วย ก็ต้องทำการไล่ ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาลมเป่าเป่ารูหัวเทียนเป่ารูตรงนี้แล้วก็เป่ารูท่อไอเสียก็คือล้าง ชุดบนให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ค่อยไปถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่ะหลังจาก ผมยังไม่ได้ ล้างความความสะอาดได้เลยแต่ต้องเอาน้ำมันเป่าฉีดให้แห้งครับเปิดอ่าปากคาบูนะครับไม่ใช่เปิดปากเรือนเร่งๆนะครับเปิดให้สุดเลยบิดคันเร่งอ่ะหรือว่าเนี่ยบิดอย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วก็เช็คดูเอาน้ำมันเบนซินหยอดเป่าให้แห้งนะครับ แล้วทำการเปลี่ยนหัวเทียนด้วย เปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็เช็คปลั๊กหัวเทียนด้วยอันนี้ปลั๊กหัวเทียนข้างใน มีคราบก็ทำให้มันใสๆมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับอันนี้คือปลั๊กหัวเทียนแตกด้วย ตรงข้อตรงเนี้ยเป็นสนิมเยอะเลยเดี๋ยวผมออกให้ดูนะครับที่ปลั๊กหัวเทียนตรงนี้มีสนิมเยอะด้วยเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยเห็นไหมน้ำมันแช่เป็นสนิมเลยต้อง ถ้าทำความสะอาดไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเลยก็ได้เพราะว่ามันแตกแล้วเห็นก็ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนหัวเทียนด้วย อ่าหัวเทียนเก่าก็คือ สภาพก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เนื่องจากเขี้ยวมันก็หายไปแล้ว อ่าเขี้ยวมันก็หายไปเห็นไหม ผมใช้แล้วมันไฟออกก็ไม่ค่อยสวยนะครับ พอดีผมลองไฟหัวเทียนใหม่ไฟออกสีฟ้าเนี่ยอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เช็คให้ดูไฟจะออกเป็นสีส้มหน่อยกันยังไงก็ถ้าเจอเหตุการณ์นี้เปลี่ยนหัวเทียนไว้ก่อนนะครับมันเป็นหัวเทียนเกลียวสั้นนะไม่ใช่เกลียวยาวนะ ใช้กับ ฟีโน่ตัวแรกมีโอตัวแรกได้เลย สั้นๆยาวๆเนื้อเป็นของเว็บร้อยก็ได้ใส่ แล้วก็ใส่ปลั๊กหัวเทียนอ่ะลองเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองกันเพราะว่า น้ำมันเครื่องที่เป็นสีน้ำนมมาผมยังไม่ได้ถ่ายนะผมขอให้มันเครื่องติดชึ่งเดียวก่อนถ้าติดชึ่งเดียวบิดขึ้นได้โอเคก็ถ่ายน้ำมันเครื่องสักรอบสองรอบก็เป็นอันจบพิธีนะครับอันนี้ผมเลอะชุดสีออกแล้วเพราะว่าต้อง service หมดเลยนะครับไอ้ขั้วแจ็คแบบนี้ก็ต้องถอดมา ทำความสะอาดให้ใสนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปที่เดิมไม่งั้นไม่ได้เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องร้อนโค้ดโชว์ สามอะไรสามหกสี่หกเหรอที่ว่าคอยหัวเทียนน่ะ จะมีโค้ดอยู่สามสามคอยหัวเทียนอะไรไม่รู้ประมาณนี้ผมจำไม่ได้แล้วแต่คลิปก่อนๆนะผมทำทำมาอยู่นะโค้ดเด้งคอยหัวเทียนเนี่ยไปไล่ดูกัน ก็เนี่ยตามนี้เลย เดี๋ยวผมก็จะลองสตาร์ทให้ดูนะเดี๋ยวผมอ่ะใส่ปลั๊กหัวเทียนใส่หัวเทียนตัวใหม่เข้าไปก่อน เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับมันจะติดหรือเปล่าแล้ว คันนี้สวิตช์เสียด้วยจากต้นคลิปเลยนะผมได้ต่อตรงไปแล้ว สวิตช์ stop เบรกนะต้องหาซื้อมาเปลี่ยนด้วยเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับรอสักครู่ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะครับต่อตรงปลดกุญแจแล้วนะครับ อ่ะเติมน้ำมันในถังเลยนะเมื่อกี้น้ำมันมีนิดเดียวผมเติมไปแล้ว โอเคนะครับรถสตาร์ทติดง่ายนะครับบิดขึ้นได้นะครับ โอเคนะครับรถสตาร์ทติดแล้วนะครับโอเคผมดับเครื่องก่อนแล้วก็ต้องอ่ะใครจะถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่ออย่างนี้ก็จบแล้วนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะสำหรับรถที่ขับลุยน้ำหรือว่ารถจมน้ำมาก็ต้องรีบทำนะครับแช่ไว้นานๆไม่ได้นะ เดี๋ยวเครื่องลูกปืนอะไรข้างในเครื่องอาจจะเสียหาย อ่ะต่อไปเพื่อนๆก็ทำการถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรได้เลยถ่ายหนึ่งรอบก่อนนะแล้วก็ ขับสักวอร์มเครื่องไปสักรอบหนึ่งแล้วก็ถ่ายอีกรอบหนึ่งสองรอบอะน้ำมันเครื่องอะไรก็ได้ถูกๆอะของออโต้นะครับหรือว่าถ้าเป็นรถเวฟก็ เฉพาะรถเกียร์อันนี้รถออโต้ก็ดูด้วยน้ำมันเฉพาะรถออโต้หรือว่ารถเกียร์ก็ไปซื้อมาก็ถามคนขายด้วย อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับรถจมน้ำนะครับ จมน้ำตกน้ำอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวก็ผมจะทำความสะอาดนี้เพิ่มหน่อยเห็นไหม เยอะเลยที่ผมต้องทำความสะอาดอะ เห็นไหมซื้อไส้กรองมาเปลี่ยนด้วย ให้เพื่อนๆเจอนะตระกูลเวฟตระกูลออโต้อะไรก็รถจมน้ำลุยน้ำมาก็เบื้องต้นเลยมันจะเปียกอย่างนี้แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยสองรอบนะครับ เพื่อความชัวร์เลยถ่ายน้ำมันเครื่องไปสองรอบนี่แหละ อ่ะใครเจอสาเหตุอาการประมาณนี้ก็เบื้องต้นเลยไปลุยน้ำมาไปลุยไปลุยอะไรมาพอมีเครื่องมือก็ จัดเองได้ครับเพราะว่าไม่ต้องผ่าเครื่องนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง service ไส้กรองเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียน ไล่เป่าเนี่ยสายไฟเนี่ยสายไฟเนี่ยเช็คด้วยมีขี้เกลือไว้เป่าอะไรทำความสะอาดให้แห้งยกตัวอย่างเนี่ยให้เจอ เนี่ยดำๆอย่างเงี้ยให้ทำความสะอาดทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนหัวเทียนอะไรเติมน้ำมันให้เต็มถังอะไรก็ได้ก็อ่ะลองสตาร์ทดูนะครับ แล้วก็ stop บง stop เบรกพวกนี้ ชักออกมาต่อตรงดูครับชักมาเบรกหลังก็ได้ชักมาต่อตรงแบบนี้ไว้เลย อ่ะในกรณีเป็นรถออโต้นะ แบบนี้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ก็ประกอบคืนเข้าที่เดิมเลยเช็คดูด้วย ขั้วสายไฟอะไรยังแน่นอยู่ไหมพวกนี้ อ่ะก็ประมาณนี้แหละถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ